ครับ นี่ก็เป็น แผ่นหนังเรื่อง Resident Evil Death Island นะครับ อันนี้เป็นแผ่นกล่องแบบปกติสีดำธรรมดานะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาเป็นลิขสิทธิ์ที่บริษัทบูมแมลงนะครับจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับอ่า นะครับ มาดูด้านด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก็เป็น โฟร์เค Ultra เอช ดี บวก Blu-ray นะครับ Resident Evil นะครับ ด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะมีเรื่องย่อของหนังนะครับ มี Special Feature มี เอช ดี อาร์ นะครับ ดูจอ โฟร์เค ได้ไง มาดูสเปคแผ่นนะครับ ตัวของแผ่นลิขสิทธิ์ใน ประเทศไทยนะครับ ดูที่อัตราส่วนภาพนะครับ สองจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เสียงจะเป็น Dolby Atmos นะครับ มีเสียงไทยเป็น Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง มีซับไตเติลไทยให้นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคของแผ่น Blu-ray นะครับ แผ่น Blu-ray อัตราส่วนเท่ากันนะครับ สองจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง นะครับ มีเสียงไทย เสียงอังกฤษเป็น ดี ที เอช เอช ดี เอ็ม เอ นะครับ เสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง Dolby Digital นะครับ มีซับไตเติลไทย ส่วน Special Feature นะครับ จะเป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับ มีซับไตเติลไทย ความยาว เก้าสิบสอง นาทีนะครับ อันนี้เป็นทีมเครดิตทีมผู้สร้างนักแสดงนะครับประมาณนี้ ด้านในแผ่นนะครับ ตอนนี้จะเป็นแผ่น โฟร์เค ครับ เป็นแผ่นที่มีอยู่ สอง วงครับ ความจุนะครับ หกสิบหก จี บี นะครับ อันนี้เป็นแผ่น Blu-ray นะครับ นี่ด้านในแผ่นนะครับ มีอยู่สองวงเหมือนกันครับ เป็นแผ่นที่บรรจุได้ ห้าสิบ จิกนะครับ ในเมืองไทยมีขายทั้งเป็น Blu-ray โฟร์เค บวก Blu-ray แล้วก็เป็น Blu-ray ปกตินะครับ อันนี้เป็นตัวก่อนหน้านู้นที่ผมได้มาแล้วเอารีวิวไปก่อนแล้วนะครับ นี่เป็นแผ่น Import นะครับเป็นกล่อง Steelbook นะครับ จะเห็นว่า ตัวแผ่น โฟร์เค หน้าตาจะค่อนข้างจะคล้ายกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นแผ่นบ้านเรามีจุดต่าง กันอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือ ตัวแผ่นที่เป็นลิขสิทธิ์ในบ้านเราก็จะมี ตัวหนังสืออยู่ด้านล่างตัวนี้หน่อยหนึ่งนะครับนะ ที่ต่างกันนะครับ นอกนั้นลายสกรีนจะคล้ายๆกันเกือบทั้งหมดนะครับ เป็นแผ่นหกสิบหกจิกเท่ากันทั้งคู่นะครับ แต่ตัวของบ้านเรามีซับไทยเสียงไทยตัว Import ก็มีซับไทยเสียงไทย เลยผมเลยเข้าใจว่าน่าจะเป็น master เป็นตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในของแผ่นบ้านเราดีกว่านะครับ อ่าคร่าวๆ สวัสดีครับ ก็พามาชมด้านในของแผ่น Blu-ray นะครับอ่า Resident Evil Death Island นะครับสำหรับตัวแผ่น โฟร์เค ผมได้ทดลองดูแล้วนะครับ ก็ไม่ต่างกับ แผ่น Import ที่เป็นกล่อง Steelbook ที่ผมได้รีวิวก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ถือว่า เป็นแผ่นที่มี master เดียวกัน ไม่มีความแตกต่างนะครับอ่ะเรามาดูที่แผ่น Blu-ray ดีกว่า เพราะตัวแผ่น Steelbook ไม่ได้ให้ตัวแผ่น Blu-ray มานะครับ ให้เฉพาะแผ่นแผ่น โฟร์ เค นะครับสำหรับแผ่น Blu-ray ของตัว โฟร์ เค บวก Blu-ray ชุดนี้ครับ หน้าตาเมนูจะเหมือนกับตัวแผ่น โฟร์ เค เลยนะครับ ก็จะมี Play มี Setup มี Screen และมี Extra นะครับ ฝั่ง Extra ก็อยู่ด้านขวามือนะครับ เข้ามาดูที่ Setup นะครับ ระบบเสียงที่ให้ครับจะเป็นอังกฤษ ดี ที เอส เอช ดี Master Audio ไม่ใช่ Dolby Atmos นะครับอ่าเรื่องอังกฤษ Dolby อ่า ดี ที เอส เอช ดี นะครับ Subtitle มี Subtitle ไทยให้ มีเสียงไทยให้นะครับตัวนี้ ในสกรีนเหมือนกันนะครับ มีอยู่ สิบหก chapter เท่ากันเป๊ะนะครับ ใน Extra นะครับ ก็จะเหมือนกันครับที่ผมเปิดดูแล้วก็จะมีซับไทยนะครับ มีจำนวนเท่ากันนะครับสำหรับคุณภาพนะครับ ต้องบอกว่า หลายท่านคงอยากทราบนะครับ ระบบภาพนะครับตัวของแผ่น โฟร์ เค กับ Blu-ray Blu-ray สู้ โฟร์ เค ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ความที่มี เอช ดี อาร์ ของตัวของแผ่น โฟร์ เค ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับ มีความชัดลึกมีความคมนะครับ รายละเอียดของ โฟร์ เค กับ ทู เค นะครับก็คือ Blu-ray กับ โฟร์ เค ก็ต่างกันด้วยกันนะครับตัวของ Blu-ray ก็จะมีความหยาบกว่านะครับที่ว่า สู้กันไม่ได้นะครับ แต่ระบบเสียงเนี่ยครับโอ้ ดี ที เอส เอช ดี ผมบอกท่านเลยนะครับ ถ้าท่านเล่น โฟร์ เค ด้วย Blu-ray ด้วย ให้ท่านซื้อแผ่น โฟร์ เค เก็บนะครับ อย่าไปซื้อตัว Blu-ray ธรรมดา เสียง ดี ที เอส เอช ดี สู้กับ Dolby Atmos ไม่ได้เลย ห่างกันค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างผมใช้คำว่าค่อนข้างเยอะเลยแหละ เพราะว่าหนึ่งตัวของ ดี ที เอส เอช ดี มีความอับทึบค่อนข้างเยอะความกว้างของเสียงเบสความโอ้ สู้ไม่ได้เอาไว้ลงสู้ไม่ได้เลยนะครับ ความเบาของเสียงความโปร่งของเสียงสู้ไม่ได้เลยที่ว่า ห่างกันเยอะนะครับ ก็บอกท่านเผื่อว่าท่านเล่นทั้ง โฟร์ เค และ Blu-ray แต่ถ้าเล่น Blu-ray อย่างเดียวก็ พอได้นะถือว่า ถือว่าชัดเจนพอดีบังเอิญมันมีระบบเสียง Atmos เป็นตัวเปรียบเทียบนะครับก็เลยมองเห็นความชัดเจนความแตกต่างค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เอามารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ ถือว่าคะแนนที่ผมให้ไปเป็นคะแนนของแผ่น โฟร์ เค นะครับแผ่นคะแนนแผ่น โฟร์ เค นะครับเผื่อใครอยากเก็บสะสมแผ่นที่เป็นลิขสิทธิ์ในประเทศไทยนะครับ เป็นกล่องดำธรรมดานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ